ครับตอนนี้เราก็มา ลกผือครับพี่น้อง
เรื่องกกผือครับ
นี่น้องอาร์มครับ
สวัสดีครับ
เอาน้องบอยครับมาล่ำบอยขวัญชัยครับ
สวัสดีครับผม
มาลกผือครับบัวก็มีอู้สายบัวคืองามแท้นอ เลือกแห้งบ่
หมอ
ผือ งามงามครับพี่น้อง
เมืองเส้นผือ
ต้นแก่ต้นอ่อนครับผม ผือแก่ผืออ่อนสังเกตง่ายๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิบอกให้พี่น้องเบิ่งครับ บางคนเพิ่นก็เอาต้น อ่อนเพราะว่ามันลกง่ายถอนง่ายครับนี่ดอกแก่ครับสี ดอกเพิ่นสิเป็นสีน้ำตาลครับผม อันนี้เบิ่งดอกอ่อนครับพี่น้อง ดอกอ่อนดอกเพิ่นก็สีเขียวๆคือซ้ำเขาเอาไปเฮ็ดข้าวเม่านี่ครับเบิ่งครับ นี่ดอกอ่อนครับ อันนี้ดอกแก่ครับดอกแก่นี่ก็สิถอนยากแน่ต้นเพิ่นครับผม ดอกอ่อนนี่ก็สิถอนปุ๊ดๆเอาเลยครับ เอามาคือถอนบ่ขึ้นหรอ <laughs> เอามองนี่คือเลือกเถมเป็นบวกบ่
บวกว่าจะ
เบิ่งครับบรรยากาศดีครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนสิตกก็บ่ตกครับพี่น้องผม ท่วมเกือบบูดอามเลยแม่นบ่ ทีมงานหมอลำเฮาครับก็มา ลกผือครับพี่น้องมาลกผือซอยนี้เด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมยามถามไทยเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อครับเด้อ
เห็นบ่ล่ะไอ้ไทย พี่ปุ๊บ
สำหรับพี่น้องที่เข้ามานะครับ เยี่ยมยามถามไทย ทักทายกันกะบางที่ก็อาจจะตอบช้านี่เด้อพี่น้องเด้อแต่กะให้คำมั่นสัญญาว่าสิกลับไปตอบพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อพี่น้องเพราะเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันนะครับ คนเฮามีความฝันนะครับคือกันเบิดครับจุดมุ่งหมายกะคือกันนะครับ ฮักแพงอุ้มสู้จับมือกันไปฮอดฝั่งฝันนำกันครับพี่น้องผม ระวังมันถือขาเด้ออาม อันนี้ก็การเป็นการเกี่ยวเอาครับ
ต้นแก่ครับเกี่ยวเอาต้นแก่มัน แล้วต้นอ่อนก็มีผลอยู่ดอกล่ะวะ
เฮาก็บ่ได้เลือกบ่แม่นบ่ถ้าว่าเลือกแต่ต้นยาวต้นสูงซื่อๆไปมัดใส่โลดนั่นแหล้ว
บ่ได้เลือกครับมาใส่เลย จังไปเพิ่นจังสิไปคัดเอาจังไปคัดเอา เป็นเอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะรสขวด
ผือนี่ก็ เอาไปตำสาดครับพี่น้องตำสาดไว้สิปูนั่ง พู้นล่ะเป็นดงผือทั้งนั้นเลยครับพี่น้องผม
ผมเกลียดมือเลยพี่น้อง สูงหลาย
ท่วมหัวพุ่นล่ะครับเลยหัวไปพุ่นล่ะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกๆคนเด้อครับที่เข้ามาทักทาย มาเยี่ยมยามถามไถ่เป็นกำลังใจกันพี่น้องทางต่างแดนนะครับ บ่มีเส้นบ่มีสายดอกครับพี่น้องนะครับ นอกเสียจากพ่อแม่พี่น้องฮักแพงแบ่งปันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ เป็นกำลังจิตกำลังใจต่างคนต่างอุ้มสู้อยู่อุ้มสู้อยู่ทรงซอยกันครับพี่น้องให้ไปฮอดจุดหมายปลายทางนำกันครับบ่ถิ่มบ่ปากันครับพี่น้องผม บัวก็งามๆครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบัวก่อน เบิ่งก้านผือครับพี่น้อง ตอนนี้ลุยน้ำถ่ายครับ เปียกจนได้เลยขาข่อย <laughs> บัวแดงบ้านเฮาครับอู้อามเคยกินตำบัวบ่เนี่ย
ตำแบบตำบักหุ่ง
เบิ่งครับบัวสวยๆมื้อนั้นก็ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งถ่ายเอาบัวหลวงครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่น แล้วก็ไปถ่ายทำไร่นาสวนผสมของน้องฮักอยู่ทางบ้านทลาดอยู่ติดๆกันนะครับ กับสวนบัวที่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นเวลาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเงาผือครับแฮงลกแฮงแตกครับพี่น้องครับ ผู้ใดดูผู้ใดขยันก็บ่อึดสาดอึดเสื่อปูนั่งนะครับ
ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องผู้ไปเยี่ยมไปยาม
ขอบคุณแฮงเอิกแฮงใจขอบคุณกำลังใจนะครับ จากพี่จากน้องผมเบิดสุผู้สุคนนะครับ ที่เพิ่นเข้าไปเยี่ยมชมช่องฮอยดินถิ่นอีสานไปเป็นพี่เป็นน้องกันนะพี่น้องเด้อฮักแพงแบ่งปันนะครับ ผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงผู้เพิ่นเมตตาเพิ่นก็กดไลค์กดแชร์ให้ครับ และทีมงานเฮาก็สิไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องคือกันเด้อครับบ่ถิ่มบ่ปากันแน่นอนครับเพราะว่ายุทธนาบ่แม่นคนแนวนั้นนะครับฮักแพงแบ่งปันพี่น้องเบิดสุผู้สุคนแม่นสิตอบช้าแหน่พี่น้องก็ขออภัยหลายๆครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงไร่ช่วงนาช่วงดำไร่ดำนาแต่ก็สิไปไล่
วางพุ่นรถ วางเทิงโคก
เบิ่งครับสิไปไล่เบิ่งทีละคอมเมนต์นะครับแล้วก็สิตอบพี่น้องนำไปเยี่ยมยามถามไถ่พี่น้องฮอดบ้านฮอดเรือนเบิดสุผู้สุคนให้คำมั่นสัญญาครับ เพราะว่าเฮาถ้าบ่อุ้มชูกันนะครับ พี่น้องถ้าบ่จับไม้จับมือเบิ่งแยงกันมันก็สิไปบ่ฮอดฝั่งฝันนำกันครับ เพราะฉะนั้นให้ฮักให้แพงเบิ่งแยงกันอุ้มชูกันไปครับพี่น้อง อันนี้เป็นต้นผือนี่ครับเป็นดอกแก่มันครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นดอกแก่ก็สิถอนยากแน่ครับ อันนี้เป็นดอกอ่อนครับอุ้ยดอกหญ้ามันคืองามแท้นี่ อันนี้บ่แม่นผือนะครับ ต้นหญ้าครับนี่ ดอกหญ้า ดอกหญ้าในป่าปูน ฟังผุนคืองามแท้เนาะ
แม่นงามเดี๋ยว
ต้นผือ
นี่
กลุ่มนี่นะครับจุ่มนี่เสมอกันดีครับ
เดี๋ยวเอาไปทาง
เดี๋ยวเบิ่งให้ไปทางพุ่นน้ำแน่ ให้พี่น้องเบิ่งฟังว้าว บวก
พุ่นมันต้องย่างขึ้นนั่น น้ำขอบ
บวกบวก บวกกล้วยนอน เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเงาผือ นี่ตะล่ำใหญ่ๆครับ ไปสานเสื่อสานสาดสาน ได้ทุกอย่างทุกแนวครับแนวปูนัง บางคนเพิ่นเอาไปถักเอาไปสานทีร่องแก้วเป็นทีร่องจานก็ได้ครับ สารพัดแต่สิเฮ็ดครับ
ฝากพี่ตอนน้องนะครับเฮ็ดได้หลายได้หลาย
มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องป้องปายผมสุขุสุคนฮอยดินถิ่นอีสานนะครับผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมส่อง สิเอาเสื่อเอาสาดฝากนะครับคนละผืนละผืนไปเลยครับ <laughs> เบิ่งพี่น้องมีตะล่ำใหญ่ๆ
แวะเข้ามาเยี่ยมยามทำไทย
คนอีสานบ้านเฮาครับฮักแพงแบ่งปันตลอดจนพี่น้องเบิด ทุกๆภาคนะครับ เฮา เกิดร่วมเป็นดินเดียวกันเนาะพี่น้องบ่ฮักแพงกันก็จักสิจั่งใดนะครับ ช่วงนี้ก็ แฮงอึดแฮงอยากพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บก็หลายครับ หมอลำก็บ่มีงานครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นเข้าฤดูเข้าพรรษาครับออกพรรษาหน้ากฐินพู้นล่ะจั่งสิมีการมีงาน ดำไร่ดำนาก็บ่ได้
น้ำยังบ่เลี้ยว
ดำดอกช่วงนี้ครับเพราะว่า น้ำมันบ่มีครับดำไปแล้วแน่ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับพี่น้อง ฝนก็บ่ตกครับฟ้าฝนก็บ่ส่งบ่เป็นใจ ก็เลยหาแนวเฮ็ดครับว่างแนวหนึ่งก็เฮ็ดแนวหนึ่ง บ่เข้าป่าเข้าดงก็มาหาหลกผือนี่แหละครับไปไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นตำสาด เพิ่นตำสาด สาดผือ วัสดุ ที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมสิเอาลงในคลิปให้เบิ่งว่า สาดผือเสื่อผือนะครับเป็นแนวใดครับ มือบัว เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ให้น้องผมเบิดสุผู้สุคนเด้อครับ พู้นน่ะ นี่ตะล่ำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นต้นหญ้าครับบ่แม่นต้นผือเด้ครับนี่ดอกหญ้า
มันงามหลายต้นมันเลี้ยวโพด
อันนี้ก็สิไปตำได้คือกันบ่จักนี่มันเป็นป่องกลางอาม เบิ่ง นี่เหนียวนำเด้ พู้นน่ะ ลำอ่อนๆครับมันเพิ่งเกิดใหม่ครับพี่น้องผม ฝากเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่น้องในเด้อครับ เนี่ยตัวอ่อนๆมันสิถอดง่าย ถอดแล้วก็เอาไปตากแดดบ่ เอาไปสอย
ตอนนี้ก็ครึ่งครับ
พึ่งตาก แห้งแล้วเราก็เอามาตำนะครับ มารีดมาตำ
บางคนก็เจ้าก็ย้อมให้เป็นสี
เนี่ยครับ ผือครับ พืชชนิดหนึ่งสามารถเอาไปทำเสื่อกับสาดได้ครับ
เรียกกับสารว่า
เสื่อปูนั่งปูนอนนะครับ <laughs> บางคนว่าเว้าภาษาภาคกลางเนี่ยมันก็คือบ่ถนัดเถอะครับ พี่น้องครับ เอาภาษาบ้านเฮานี่ล่ะเนาะครับ
เราเล่าเลย
พี่น้องเนาะ ภาษาอีสานบ้านเฮาภาษาประจำถิ่นเฮานี่ล่ะซุมื้อนี้พี่น้องทาง
เราอีสานครบๆก็ได้
อันเพิ่นผู้อยู่ภาคกลางเพิ่นก็ฟังเข้าใจอยู่เฮา พอเข้าใจอยู่ครับ เอาภาษาไทยแน่เนาะมันก็คือ บ่ถนัดพี่น้อง พูดภาษาไทยไม่คล่องครับ เบิ่งเด้อครับพี่น้องลำใหญ่ๆเด้อครับผือนี่ พูดนะ ตัดต้นผือ ไปตำสาดว่าซั่น พูดล่ะ อากาศก็ดีครับ ลมว่อยๆครับ อันนั้นอามเกี่ยวแม่นบ่
แม่นครับ ยาซุมมันแก่แน่ ดึงบ่ขึ้น
กินข้าวเช้าแล้วบ่น้อครับพี่น้องผม จริงๆแล้วว่าสิเข้าไปหาตัดหน่อไม้ไร่นั่นล่ะครับ ก็เลยมาเอาผือไปฝากพี่ตอนน้องทางอำเภอปทุมราชซะก่อน ฝากพี่น้องในเด้อครับ เป็นแรงเอิกแรงใจกดไลค์กดแชร์คลิปให้แน่ครับ บางคนชั่วโมงเพิ่นพอแล้วเพิ่นก็ต้องการผู้กดติดตาม ผู้กดไลค์ให้เพิ่นครับ อันนี้ ก็ทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปเยี่ยมยามถามไถ่ฮอดบ้านฮอดเรือนครับ เข้าตามกอกออกตามประตู ไปมาล่าไหว้เพิ่นว่า เอาตามความถูกต้องของที่อยู่เพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็จั่งสิบ่เครียด บ่กักเฮา นะครับก็ดึงเอาทีละเส้นละเส้นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องผม มันพอดึงขึ้นบ่ดอกส่ำนั้น พอดึงขึ้นบ่
ผมเอามันก็ดึงขึ้นด้วย
เบิ่งครับ น้องบอยกำลังขมักเขม้นในการ ดึงผือ <laughs> ดอกอ่อนๆนี่ดึงง่ายครับพี่น้องปานถอดยอดอิหยังล่ะครับถอดดึงง่ายๆครับ แต่ดอกมันสีแก่ๆสีน้ำตาลแล้ว มันจะดึงยาก มันจะหยาบครับ เอาใส่เกี่ยว อันนี้คือดอกอ่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกอ่อนๆนะครับ สังเกตง่ายๆครับ ดอกอ่อนสีมันก็สีคือข้าวเม่านี่แหละครับ เนี่ย คือฮวงข้าวที่ส่ำเราไปเฮ็ดข้าวเหมานะครับ อันนี้ดอกแก่ครับ สีน้ำตาลเข้มคือดอกที่แก่แล้วครับ ต้นมันจะดึงยากๆหน่อยครับ
ถอนก่อน
ต้นมันจะถอนยาก แต่แม่นดีใจครับพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมมาชมช่องน้อยๆของเราครับ หมอลำเฒ่าอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานียินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องครับ บ่องบ่ยิงเป็นกันเองธรรมชาติบ้านเฮาครับพี่น้องผม เป็นกันเองสุดๆครับ ทุกข์อยู่แต่ว่าบ่แล้งน้ำใจครับพี่น้อง ทุกข์ก็ว่าทุกข์ครับพี่น้อง บ่แม่นทุกข์ก็ว่าอ้างว่าเจ้าของรวยบ่แม่นแนวนั้นครับ ทุกข์ก็ว่าทุกข์ครับพี่น้องผม แต่ว่าทุกข์ก็ได้กินผงชูรสนำเขาอยู่ดอกครับ
ไปกิน
อายิโนโมโตะ บ่ได้กินดอกตาแนวอื่นนั่น <laughs> โดยเฉพาะน้องอาร์มได้กินอายุว่าอายิโนโมโตะนั่น
กินบ่เป็น
<laughs> เปลี่ยนบ่เป็นบ่ หายเอาโลด
มีแต่แบบกรอกเลย
กอกเอาเลย
ใส่หน่อยผิดกระบูนนะพวกนั้น
เพิ่นว่าผงชูรสนี่ใส่น้อยผิดกระบูนครับพี่น้อง ใส่หลายมันจั่งบ่ผิดกระบูนบ่ผิดกรรมพร้อมครับ <laughs> กินแล้วก็ซอมเบิ่งผมเจ้าของนำแหน่ว่ามันโลนบ่ผมน่ะ <laughs> เอาเว้ามาฮอดถึงผงชูรสแล้วเนาะ <laughs> กินไปกินมา เดือนสองเดือนหัวโอกเบิดก็บ่เป็นท่าเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังหลกผือไปตำสาดครับพี่น้องครับ อันนี้เรามาหลกเอาต้นเป็นๆเพิ่นเอาไปเราก็สิไปตากแดด ตากแดดแล้วเพิ่นก็สิไปสอยเอาหาเหลี่ยมหาลายเพื่อจะเอาไปตำเป็นสาดเป็นเสื่อให้เรามานั่งปูกินข้าวแล้วครับพี่น้อง สาดเสื่อที่เราปูนั่งกินข้าวก็เฮ็ดจากต้นผือแหน่ต้นกกแหน่ต้นไหลแหน่ครับ อันนี้เป็นดงผือคักๆสุดลูกหูลูกตาพุ่นครับพี่น้องครับ เป็นที่สาธารณะนะครับ ยิ่งดึงยิ่งขึ้นครับพี่น้องพืชตระกูลนี้บ่มีดับแนวครับ เอาไปปลูกเงาหนึ่งแพร่กระจายเป็นเดินกว้างๆพุ่นล่ะครับ ก็เลยมาใช้ประโยชน์จาก พืชชนิดนี้ในการ เฮ็ดเป็นสาดเป็นเสื่อปูนั่งกินข้าวปูนั่งคุยกัน หรือสินั่งเฮ็ดแนวอื่นก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแนวอื่นบ่กล้าเว้าลงย้านเพิ่นว่าย้านเพิ่นมีแรงนำ <laughs>
มันมีแห้งกับปูกินเขา
ปูกินข้าว ขอบคุณพี่น้องแรงเอิกแรงใจพี่น้องจากทุกๆหม้องทุกๆบ่อนทุกๆภาคครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน บางคนว่าไอ้ฮอย ไอ้ฮอย บ่แม่นห้อยเด้อพี่น้อง ฮอยนี่หมายถึงว่าสอด สอดเกี่ยวเอา ห้อยเอา นั่นบ่แม่นครับ ฮอยครับ ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ฮอนกฮูก ออ่าง ยอยักษ์ ฮอยครับ ฮอยดิน ฮอยมือ ฮอยเฮ็ด ฮอยสร้าง ของพ่อของแม่ ของบรรพบุรุษเฮาตั้งแต่เค้าตั้งแต่โบราณ เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างมา พวกเฮาเจ้าข้อยผู้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ก็สืบต่อในสิ่งที่พ่อแม่เฮาเฮ็ดไว้ ก็เลยได้ตั้งชื่อช่องว่า ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ ฮอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้นั่นล่ะครับพี่น้อง อากาศดีครับพี่น้อง แดดก็บ่แฮงปานใดครับ แต่ว่าก็ฮ้อนอยู่ครับ ฝนก็บ่ตกครับ เพิ่นให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดอกผือครับ งามคักพี่น้องครับ ขอบคุณความฮักความแพงจากพี่จากน้องครับ ยศธนา พร้อมทีมงานน้องๆ ฮอยดินถิ่นอีสาน เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ให้น้องผมเบิดสุผู้สุคน ให้คำมั่นสัญญาว่าสิจับมือกับพี่กับน้องไปฮอดฝั่งฝันให้ได้นะครับ ด้วยความประสบความสำเร็จ ช่องนี้บ้านหลังนี้นะครับ บ่มีหยิ่งบ่มีองค์ครับพี่น้อง มีแต่ความฮักความแพง มีแต่ความอบอุ่น เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ให้น้องผม ผู้เพิ่นมาเยี่ยมยามถามไถ่ บ้านหลังนี้ บ้านหลังน้อยๆ หลังนี้ ยินดีต้อนรับพี่น้องเบิดสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน เป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่น้องทุกๆ หม่องบ่อน ทุกๆ สถานที่ ทุกๆ สายสาขาอาชีพ พี่น้องทางประเทศทางต่างแดนเด้อ ให้มีกำลังจิตกำลังใจสู่เวียกสู่งาน ร่ำรวยเก็บเงินเก็บทองกลับเมือบ้านเมือเฮือนเฮา มื้อนี้ฮอยดินถิ่นอีสาน ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ